อันดับแรกนะครับ ผมขออนุญาตนะฮะ ตีไข่ออกก่อน ตีไข่ออกก่อนนะ ตีไข่เข้าก่อน เออ ตีไข่ใส่ก่อน เออ นะฮะ นี่ครับ ใส่เข้าไปเลย ไข่ไก่สามฟองนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกท่านนะครับ ที่กำลังชมช่อง เคนโดหล่อเลยสตอรี่นะครับ ก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาทำฮอร์โมนไข่กันนะฮะ ทดลองทำฮอร์โมนไข่กันนะฮะ เพื่อที่จะเอาไปใส่พืชผลการผลิตของเรานะฮะ เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้ทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้นะครับ ก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆนะฮะว่าปฏิกิริยาของฮอร์โมนของจุลินทรีย์จะเป็นอย่างไร จะทำปฏิกิริยายังไงนะฮะ เดี๋ยวเราจะมา ดูกัน เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำฮอร์โมนไข่กัน ฮอร์โมนไข่ทำยังไง ผมก็ศึกษามาแล้วก็จะทดลองทำในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะ วัตถุดิบของเรานะครับ ก็จะมี ถ้วยส่วนผสมนะครับ ถ้วยผสมนะฮะ ก็จะมี นมจืดนะครับ แล้วก็จะมีนมเปรี้ยวนะฮะ เพื่อตัวนี้นะครับจะมีจุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัสนะครับเนี่ยอย่างน้อย หนึ่งหมื่นห้าพัน ตัวนะฮะ ห้าพันล้านตัวนะฮะ นี่ครับ แล้วก็จะมีไข่ไก่นะครับ ผมใช้ไข่ไก่สามฟองนะฮะ แล้วก็จะมี ลูกแป้งนะครับ ลูกแป้งข้าวหมากนี่ผมบดมาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีน้ำตาลทรายแดงนะครับ ผมจะใส่ครึ่งเดียวนะฮะ ครึ่งกิโลนะครับ อันนี้ผมซื้อมาหนึ่งกิโล แล้วก็อุปกรณ์การใส่นะครับ ก็คือขวดเป็นขวดพลาสติกนะครับ ขวดน้ำอัดลมนะฮะ จะได้เหนียวแข็งแรงนะฮะ เพราะว่าจะมีกรดนะฮะ มีแรงดันอากาศนะครับ แล้วก็อันนี้พิเศษก็คือเพิ่งทำเสร็จเนาะ ก็คือ อ่ากรวยนะฮะ เป็นกรวยที่จะเอาไว้กรอกนะฮะ ทำเองโดยที่เราไม่ต้องซื้อนะครับ อันนี้วัสดุ แฮนด์เมดทำเองนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาลงมือกันลงมือทำกันเลยนะฮะ อันดับแรกนะครับ ผมขออนุญาตนะฮะ ตีไข่ออกก่อน ตีไข่ออกนะ ตีไข่เข้าก่อน เออ ตีไข่ใส่ก่อน เออ นะฮะ นี่ครับ ใส่เข้าไปเลย ไข่ไก่สามฟองนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ เราจะใส่นมนะครับ เป็นนมจืด ถ้าเป็นนมวัวจะดีนะฮะ ใส่เข้าไปหนึ่งกล่องนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะใส่ นมเปรี้ยว นมเปรี้ยวผมขอเรียกตัวนะครับ สามช้อนครับ เพิ่มอีกหน่อยก็ได้ครับ ถ้าเป็นขวดเล็กนะฮะผมจะเทลงไปเลยแต่ว่าอันนี้ผมจะกะปริมาณเอานะครับ ห้าช้อนก็น่าจะพอดีหนึ่งขวดหนึ่งขวดเล็กนะครับ ที่เหลือกินได้ อันดับต่อไปนะครับเราก็จะใส่น้ำตาล โอเค แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นผงแป้งนะครับที่เราบดเป็นที่เรียบร้อย ใส่ลงไปเลยครับ ตัวนี้นะครับจะทำเป็นการคล้ายๆกับเป็นการหมักนะครับเป็นแป้งหมักนะครับก็จะมีแก๊สนะครับ ตัวนี้เป็นตัวทำเป็นแก๊สนะครับ และลำดับต่อไปนะครับเราก็จะมาตีนะฮะมาผสมเข้ากันครับ เราจะทำทุกส่วนให้เข้ากันนะครับ ถ้าใครมีอุปกรณ์ที่ใหญ่กว่านี้นะครับจะเป็นกระมังเล็กก็ได้นะครับจะเป็นชามใหญ่ก็ได้นะครับแต่พอดีผมไม่มี เราจะตีไปเรื่อยนะครับจนกว่าจะเข้ากันนะครับ ถ้าใครมีเครื่องปั่นนะครับก็ใช้เครื่องใช้เป็นเครื่องปั่นแทนก็ได้นะครับ ก็คือแบบนั้นก็คือจะเข้ากันได้ดีนะฮะ แล้วก็ละเอียดด้วย วันนี้ผมไม่มีนะครับผมก็ใช้เป็น ส้อมนะครับตีให้เข้ากัน ก็ใช้เวลาสักพักนะฮะ จนกว่าจะเข้ากันทุกอย่างนะครับแล้วก็น้ำตาลทรายแดงของเราให้ละลายนะฮะ ลูกแป้งจะ ละลายช้านิดหน่อยนะครับไม่ต้องกลัวนะฮะ คนไปเรื่อยๆ เมื่อทุกอย่างเข้ากันได้ดีแล้วนะครับ เราก็จะมากรอกใส่ขวดเลยนะครับ นี่ครับวิธี ที่กรอกนะครับก็คือเป็นกรวยกรวยกรอกก็คือเราสามารถที่จะเป็นฝาสองฝั่งก็คือฝั่งทางกรวยแล้วก็ฝั่งทางขวดนะครับเพื่อที่จะให้ล็อกไว้เลยที่เราไม่ต้องหาอะไรมาลองไม่ไม่หล่นแน่นอนนะครับอย่างนี้นะแน่นอนถ้าใครที่อยากจะลองทำก็ทำได้นะครับเดี๋ยวเรามากรอกกันเลยนะครับ ออกไปเลยนะครับออกจนหมดเลยนะ นมเปรี้ยวนะครับจะมีปฏิกิริยาทำเป็นตัวตัวจุลินทรีย์นะครับ ถ้าใครมีสูตรอื่นนะครับจะผสมตัวอื่นก็ได้นะครับจะผสม ผงชูรสก็ได้นะครับ ของที่อยู่ในบ้านนะฮะ เครื่องปรุงที่อยู่ในบ้านนะครับ บางคนเขาก็บอกว่าทำแบบนี้มันยุ่งยากใช้เวลานานซื้อเอาไม่ดีกว่าเหรอ ผมว่าทำแบบนี้ดีกว่านะครับ ลดต้นทุน แล้วก็ ใช้ได้จริง ถึงแม้ว่ามันจะยุ่งยากสำหรับเราเล็กน้อยก็ไม่เป็นไรนะฮะถือว่าเราได้ลงมือทำแล้วเราว่าเราภูมิใจนะ ในสิ่งที่เราผลิตเองทำเอง นะครับ อย่างทำปรุงทำปุ๋ยหมักอะไรอย่างนี้เราก็คือเราได้ลงมือทำแล้วนะครับ นี่ครับข้างล่างจะเป็น ผงแป้งนะครับ เป็นแป้งหมักนะฮะที่ยังไม่ค่อยละลายดีนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็กรอกใส่ให้หมด เดี๋ยวตัวของเขาจะค่อยๆละลายไปเองนะครับไม่ต้องกลัว เสร็จแล้วครับ น้ำฮอร์โมนไข่ของเรานะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเราก็จะเอาไปทิ้งไว้ในที่ร่มนะฮะ ไม่ให้โดนแดดนะครับ แล้วก็จะพักไว้นะครับ เป็นเวลา เจ็ดวันนะครับ แล้วเราก็จะมาคอยดู แล้วก็คอยเปิด เพื่อที่จะไม่ให้ แก๊สที่อยู่ข้างในเนี่ย แน่นจนเกินไป เราก็จะมาคลายฝาออกเรื่อยๆนะครับ ไม่ให้แน่นจนเกินไป เดี๋ยวเราจะมาดูนะฮะหนึ่งวันจะมีปฏิกิริยาปฏิกิริยายังไงนะฮะ แล้วว่า จะได้ผลมากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้เป็นการทดลองนะฮะทำฮอร์โมนไข่เอาไว้ในพืชผลของเรานะฮะ ไม่ว่าจะเป็น มะนาวนะครับ ผัก สวนครัวต่างๆนะฮะ เราก็ไปฉีดพ่นได้ ฉีดทางล่างก็ดี ฉีดทางใบก็ดีนะครับ ตัวนี้ประโยชน์เยอะนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตใน อี พี ต่อไป ส่วน อี พี นี้ต้องขอลาไปก่อน ครับผมก็ เสร็จแล้วนะครับ ฮอร์โมนไข่ของเรานะฮะ ก็เป็นการทดลองของผมนะครับ ครั้งแรกก็ขอกำลังใจจากทุกท่านนะฮะ กดติดตามแล้วก็ กดแชร์นะครับ เพื่อให้กำลังใจตัวผมในการทำคลิปดีๆให้กับ กลุ่มการเกษตรนะฮะ ผมนะครับ จะลงมะนาวนะฮะ ก็จะดูแลนะฮะ ในส่วนของมะนาวนะครับ ก็ ลงมือทำ ปุ๋ยหมักนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ แล้วก็ทำฮอร์โมนไข่นะฮะ แล้วก็ทำ หมักมูลวัวนะครับ อ่า นะครับ หมักขี้วัวนั่นแหละนะครับ เป็นปุ๋ยหมักนะครับ ปุ๋ยคอกหมักเนาะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งขี้ไก่หมัก ขี้หมูหมักนะครับ แล้วก็จะเป็นขี้วัวหมัก ขี้ควายหมัก เอ่อ หมักนะฮะ ก็ หมักได้นะฮะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะฮะ อย่าลืมนะฮะ ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ